มาดูแบบพลังของพวก
ปั่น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 
ค่ะ
เราการพลังชาวใจซ่อนรัก
ทุกคนคะ คืนนี้เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะ ของใจซ่อนรักมาร่วมส่งตัวนิยายทุกคน เขาเรียกอะไรนะ
ละคร
ตัวละครทุกคนกลับสู่นิยายกันนะคะ
ละคร
สามารถมาติด 10 10x ได้เท่าที่ไหวค่ะ แล้วก็
ไม่ได้ไม่ต้องถ้าบอกถ้าแบบมาสู้กันค่ะทุกคน
น้องไม่ไหวแล้ว
ใช่
เออ
มาเราต้องมาติด 10x ค่ะ สู้ค่ะทุกคน แล้วก็
ทหารของข้า
ขายของค่ะ
เออ
แล้วก็สามารถดูได้นะคะวันนี้
เออสู้
ฮะ 4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม 15 นาทีค่ะ
สี่ทุ่ม 15
ทางช่อง 3 กด 33 ค่ะ EP 8 นะคะ ใจซ่อนรัก EP สุดท้ายแล้วใครที่ติดตามอยู่นะคะ ก็ห้ามพลาด EP นี้ ส่วนใครที่ยังไม่เปิดดูนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดู วันนี้ก็ยังทันนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
วันนี้ คุณหลิงหลิงเขาแบบ มีความเป็นคุณหมอฟาลดามากเลยอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงใจซ่อนรักนะคะ
เออ
เป็นสายพริกขิงหลิงอนัดดานะคะหลิงหลิง